สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่เลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Ford by เก่งกี้ค่ะ วันนี้พาพี่ๆมาพบกับ Ford Ranger ค่ะ สี่ ประตูรุ่น XLT ค่ะ เกียร์ออโต้ หก สปีดค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเก่งพาไปชมนะ อุปกรณ์ตกแต่งรอบคันในวันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกตกแต่งอะไรบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel Ford by เก่งกี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเก่งพาไปดูชุดแต่งเลย เริ่มจากนี้เลยด้านบนฝากระโปรงค่ะ ลูกค้าติดเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตค่ะ ก็คือเป็นทรงที่ดุๆแบบนี้เลยเนาะ เต็มฝากระโปรง ให้สีสกู๊ปก็วันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ สีน้ำเงินค่ะ แล้วตัดด้วยสีดำด้าน รวมถึงสัญลักษณ์วันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นม้ามัสแตงนั่นเอง ให้สีนะคะ ตัวม้าเป็นสีบรอนซ์นั่นเอง สีเงินเนาะ พี่ๆสามารถเลือกสีสกู๊ปได้นะ รวมถึงสัญลักษณ์ก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ ถัดมาค่ะ ด้านบนฝากระโปรงค่ะ ที่เพิ่มเติมก็นี่เลยลายกราฟิกคำว่า Ranger แบบนี้ทั้งสองฝั่งและซ้ายและขวาเลยนะ ถัดมาด้านหน้าค่ะ ครอบไฟหน้าค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟของเรา รวมถึงวันนี้ค่ะทำการอัปเกรดไฟหน้าแบบเต็มระบบเลยนะ ไฟหน้าค่ะเดิมๆแล้วของเขาเป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเลือกเพิ่มเติมก็คือเป็นวงแหวนนะคะ ทรงกลมแล้วก็ดวงตาของน้องเขาค่ะ วันนี้ลูกแก้วลูกค้าเลือกเป็นสีฟ้านั่นเองค่ะ Blue Eye ในส่วนของตัวลูกแก้วสามารถเลือกสีได้เช่นกันนะคะถัดมาค่ะครีบมาสแตงสามครีบแบบนี้นะคะ รวมถึงไฟ Daytime แบบนี้ด้วยนะคะ ถัดมานี่เลย กระจังหน้าตัวนี้ค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกตกแต่งชุดแต่งด้านหน้าเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเอง ซึ่งเขาประกอบไปด้วยตัวกระจังหน้านะ พร้อมกับฟอนต์อักษร เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้ค่ะ ให้สีอักษรนะคะ ก็คือเป็นสีดำค่ะ แล้วตัดด้วยขอบสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งทำให้ตัวอักษรดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี แสงสีขาวลูกค้าเลือกแบบเต็มช่องนั่นเองค่ะ อะคริลิกด้านบนฝากระโปรงค่ะ คำว่า Ranger ตัวนี้ก็เพิ่มเติมนะคะ สามารถเลือกสีของอะคริลิกได้นะคะ วันนี้ลูกค้าให้สีอะคริลิกเป็นสีโครเมียมนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็นี่เลยค่ะ ไฟตัว C แสงสีขาวนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะกันชนหน้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านค่ะ เดี๋ยวมาที่ด้านข้างตัวรถบ้างนะคะ ด้านข้างตัวรถค่ะก็นี่เลยซุ้มล้อค่ะขนาด หก นิ้วแบบไม่มีหมุดนะคะ ซึ่งเขาจะมาพร้อมกับตัวชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อยู่แล้วนะคะ มาที่ล้อกันบ้าง วันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนค่ะ เป็นล้อ สิบหก นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็ให้พี่ๆดูนะคะ ในส่วนของตัวมิตินะคะ ซุ้มล้อนะคะกับล้อนะคะ ซึ่งจะพอดีซุ้มแบบนี้เลยค่ะ มาต่อที่ด้านข้างตัวรถบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็นี่เลยให้เห็นลายล้อนะคะ เต็มๆที่ลูกค้าเลือกวันนี้นะ ลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วค่ะ เป็นลายมาเวลนะคะ หน้าดำคลิปเงิน จับคู่กับยางฮันคุกนะคะ Dynapo เอ ที สอง นั่นเอง ซีรีส์ยางวันนี้ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ ถัดมาค่ะ ครอบแก้มตัวนี้นะคะ เดิมๆแล้วสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ครอบแก้มของเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ วันนี้ทำการครอบให้เป็นสีดำเงานั่นเอง เพื่อให้รับกับตัวกระจกมองข้างนะคะ รวมถึงมือเปิดที่เป็นสีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้วนะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมอีกหนึ่งจุดค่ะ เป็นเบ้ารองมือเปิดนะคะ ตัวนี้ก็ให้สีเป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ ด้านบนค่ะ ราวหลังคาสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราวหลังคาจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าไม่ได้เจาะตัวรถนะ ติดซีลซิลิโคนอย่างแน่นหนาเลยค่ะ ถัดมาค่ะ กันสาดเข้ารูปสี่ชิ้นตรงรุ่นแบบนี้เลย ฟิล์มเก่งให้เป็นฟิล์มเซรามิก Ultimate นะคะ สามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้ด้วยค่ะ ด้านข้างตัวรถสวยๆแบบนี้เลย ลูกค้าเลือกออกแบบดีไซน์เองเลยนะ ทั้งตัวฟอนต์อักษรนะคะ รวมถึงสีของสติกเกอร์ด้วยนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์ค่ะ พี่ๆสามารถเลือกแบบได้นะ ถ้ามีผลิตภัณฑ์นะคะ หรือชื่อบริษัทหรืออะไรต่างๆนะคะ สามารถแจ้งเก่งได้นะ สามารถให้ติดสติกเกอร์ตรงนี้ได้เลย ถัดมาค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันวันนี้เราก็ให้เป็นสีดำเงานั่นเองเพื่อให้รับกับตรงจุดอื่นนะคะ ท้ายกระบะค่ะ เป็น roll bar เหล็กค่ะ ทรงขายาวทรงสปอร์ตนะคะ ของ Outlander นั่นเอง ในส่วนของ roll bar นะคะ รุ่นนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้วยค่ะ สติกเกอร์นะคะ ท้ายกระบะตัวนี้ติดเพิ่มเติมนะ พี่ๆสามารถแจ้งเก่งได้นะคะ ไฟท้ายค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกไฟท้ายเป็นไฟท้ายปีกนกโคมสี smoke ค่ะ เห็นเขาโคมสีดำแบบนี้หมดห่วงเลยนะ เรื่องแสงนะคะ ส่องสว่างชัดเจนแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็นี่เลยเบ้ารองนะคะ มือเปิดท้ายกระบะทรงปลายดาบค่ะ วันนี้ก็ให้เป็นสีดำเงาเช่นกันค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ลายกราฟิกบริเวณฝาท้ายนะคะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกติดนะ พี่ๆแจ้งเก่งได้เช่นกันค่ะ กันชนท้ายบ้าง กันชนท้ายเหล็กค่ะ วันนี้ก็เลือกเป็นทรงสปอร์ตของ Outlander นั่นเอง ซึ่งเขามาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้ค่ะ รวมถึงบอลลากนะคะ แล้วก็ตัวไฟส่องป้ายทะเบียนนั่นเองค่ะ ในส่วนของภายในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ รวมถึงหน้าจอค่ะ เป็นจอขนาด แปด นิ้วนะคะ เมนูภาษาไทยค่ะ แล้วก็มีโทรช่วยเหลือฉุกเฉินด้วย หนึ่งหกหกเก้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ สำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ สุดหล่อคันนี้ค่ะ ย้ำกันอีกครั้ง สี่ ประตูรุ่น เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto ราคา เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ พี่ๆท่านใดชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้นะคะ หรือต้องการตกแต่งรูปแบบอื่นๆ สามารถส่งรูปหรือคลิปให้เก่งกี้ได้นะ หรือเข้าไปชมรูปแบบการตกแต่งแบบอื่นเพิ่มเติมได้ที่ YouTube Channel Ford by เก่งกี้ค่ะ อยู่ใน playlist นะ สามารถเข้าไปรับชมได้เลย แล้วก็เข้าไปรับชมแล้วเก่งกี้ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้ค่ะ วันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย